ตอนนั้นเพื่อนไม่มีเลยทำเพลงหกเดือนเนี่ยเราไม่ได้อยู่กับเพื่อนในวัยเดียวกันเลย
อืม
เพื่อนที่มีคือโปรดิวเซอร์คราวนี้ก็เหมือนไฟบังคับที่เราต้องไปอยู่ในห้องอัดไปดูเขาทำอะไรอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยพี่ชอบเพลงแบบเนี้ย
ค่ะ พอแล้วพอกลับมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราเรารู้สึกว่าเราได้เอาส่วนที่เราได้ลงได้เรียนมาใช้ในชุดนี้หมดเลยไหม
หนักหน่วงเลยพี่ใช่เลยฮะถ้าเกิดอดีตคือซ้ายเนี่ยชุดนั้นคือขวาสุดเลยนะ
หนักหน่วงเลยฮะ คนละแนวเลย
คนละเรื่องเลยฮะ
<laughs> เพราะตอนนี้มีค่ายของตัวเองแล้วเป็นอาเฮียแล้ว
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นเป็นพี่พี่โดมพี่โดมปกติ
ไม่เป็นไม่เป็นยังเป็นพี่โดมอยู่
ก็เป็นแค่เพียงมนุษย์สองคนที่แยกทางไป ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่ โลกก็คงจะหมุนไม่ถล่มและฟ้าไม่สลาย ถึงแม้เรานั้นได้คนละฝั่ง คำว่ารักจากฉันยังเดินทางคิดถึงเธอทุกนาทีทุกเวลา